สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ
อ่าแนะนำ
ะ
ครับ
ตัวหน่อยล่ะ
ครับ
สวัสดีครับผม Mon_taechin นะครับ
ครับสวัสดีครับผมภัค วรายุครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกสุธิมาค่ะ
ออมสินสุพิชาค่ะ
แต่ละคนมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
ครับผมก็เราสองคนนะครับมาจาก Mission to the Moon ครับหรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับ
จันทราใช่ครับ
ของพวกเราค่ะ
ค่ะพวกเรานะคะ ใครจะพูด
สามสองหนึ่ง
น้อง
ค่ะ เราสองคนนะคะมาจาก Your Apple เธอที่รักของฉันค่ะ
อ่า
อ่า
งั้นขอเริ่มจากสองสาวก่อน
ครับ
แสดงว่าอันนี้คือเป็นภาคต่อหรือเปล่าจาก Apple My Love
ใช่ค่ะ
ภาคต่ออยู่
เป็นภาค
อื
แล้วเป็น
ต่อ
ม
ภาคต่อของความสัมพันธ์ของคริสกับการนะคะจากการที่เป็นแฟนคลับไปเป็นแฟนคลับแล้วทีเนี้
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ยเอ้ย
เขามีคำพูดด้วยนะ
เฮ้ย
มีลุ้นเล่นมีลุ้นเล่นแล้วทีเนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์จริงๆแล้วของคนที่เป็นแฟนกันเป็นเรื่องราวความรักต่อจากนั้นค่ะ
เอ อ
นี่มันแบบว่ามันเป็นตัวภาคต่อจากนิยายมีการเขียนเพิ่มเติมใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นคนเขียนบทชุดเดิมค่ะใช่
ใช่ค่ะ คนเดิม
อืม
เขาอิงจากไหนอิงจากอองโฟกหรือว่าอิง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
จริงเหรอตอนอ่านอิงจากออมโฟกเหรอไม่ใช่ไหม
ไม่อิงจากอองโฟกหรอก ไม่น่านะ ไม่จริง
เออ
ก็เขาอิงจากรูปแบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของคริสกับการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปขยายความต่อว่าเขาเนี่ยคนแบบเราอะถ้าสมมติว่าคนแบบเรา
อืม
คนแบบเราด้วย
คนแบบคริสกับการเนี่ยถ้าคุณการโตขึ้นจะเป็นไงนะถ้าคุณคริสเติบโตขึ้นจะเป็นยังไงนะแล้วความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปในทิศทางไหน
เพราะจริงๆ การเป็นแฟนกันของจบทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้าภาคที่แล้วมันก็โอเคแล้วมันจบแบบการเป็นแฟนกันแล้วแต่จริงๆแล้วการเป็นแฟนกันมันแค่จุดเริ่มต้นเองนะคะ
อ
ใช่ค่ะ
ืม
เออแล้วจุดเริ่มแสดงว่าพอจุดเริ่มต้นมันจะต้องมีแบบว่าความสัมพันธ์ทั้งหวานทั้งขมอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
มาหมดค่ะ <laughs> ตลกปกฮาด้วยล้อเล่นค่ะ
เอ้า ด้วยก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะทุกคนก็คือครบรถแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแก๊งเพื่อนแก๊งพี่จะยังมีชีวิตอยู่ไหม
ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนี่ไงพี่เขาก็มาสอง
ยังมีนี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
อ่ะเรียกว่าเราควบหมดทุกอย่างรับทุกทางเลยพักมอน
อัน ใช่
รับทุกทางครับช่วงนี้
ผมเจดฮะ
นั่น
สวัสดีครับผมโตครับ
นั่นเห็นปะล่ะก็ยัง
นายล่ะ
ว่าไงครับน้องการ
กลับมาได้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่โต
ก็นอกจากความสัมพันธ์ของเราแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ของ คู่เพื่อนสนิทอีกคนนึงที่ตอนนี้เขาก็
อ่าใช่
เติบโตเหมือนกันเราต้องดูว่าแบบว่าความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไงค่ะ
อ่าแล้วทางพี่ๆเนี่ยมาป่วนให้เขาดีขึ้นหรือว่า
ครับ
แตก
พวกเราสาย support อยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือจริงๆเหล่าเพื่อนก็แน่นอนว่าสาย support อยู่แล้ว
โอ้โห support แล้วก็รวยไปด้วยกัน
แล้วก็ซับน้ำตาไปพร้อมๆกันก็
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เขาบอกรวยอันนี้ซับน้ำตา
เอาละ
อ่ะแล้วอย่างนี้เราได้อ่านบทได้อ่านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แล้วเป็นไงแบบรอบเนี้ยมันจะซีนหวานมันจะหวานกว่าเดิมไหมพี่ออม
มันก็ต้องหวานกว่าเดิมอยู่แล้วค่ะ
เขาถามพี่นะ
อุ๊ย
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ตอบก็ได้
เอ๊ะ
ล้อเล่น
ยังไง
อ้าวตอบเร็ว
ไม่ให้ผมต่อ
เออซีนร้อนมันจะร้อนกว่าเดิมด้วยหรือเปล่า
ไง ก็จริงๆตอนนั้นมันแค่การ
เริ่มต้น
จีบกันเองนะแต่อันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะ
ว่า
โอ้ย
มันก็ต้องโตขึ้นหรือเปล่า
เออ
แต่จีบกันก็พัฒนาไปไกลอยู่นะ
เออ แค่อันนี้แค่จีบเองนะคะเนี่ย
แค่จีบกันนะเนี่ย
เออหมายถึงว่าชีวิตจริงตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลืมไปหมายถึงว่าอ๋อเรื่องราวต่อจากนี้อ๋อผิดไปนิดนึง
อ่า
หมายความว่าเราแบบยังไงมันจะร้อนกว่าเดิมไหม เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอพี่โพ
เอ้า
ว้ายตาย
ว้
เอ
แล้ว
าว
แฮกแฮก
อ ขนาดนั้นเลย
ก็มันเติบโตขึ้นแล้วความสัมพันธ์มันพัฒนาทีนี้มันก็ต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วค่ะใช่แต่ว่าเป็นประมาณไหนก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
เออ อืม
แล้วรอบนี้คุณกายจะมีโอกาสมีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหมคะ
ว้าย
จะเฉลยเออม
มีละ มี เอาเป็นว่ามี
ีแต่จะมาในรูปแบบไหนเป็นใครนะคะ
เออ
ยังไงเนี่ย
จะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็นเพื่อนที่
เออ
ดี
แบบเออ
ดี พอแล้วค่ะเดี๋ยวหลุด
เออ อ่ะแปลว่าเรา ตอนนี้เราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วสำหรับการถ่ายทำ
ก็ตอนนี้คือก็เตรียมร่างกายให้พร้อมเริ่มตัดผมเมื่อวาน
เริ่มตัดผมแล้ว ใช่ เปลี่ยนลุค
เออใช่พี่ถึงรู้
เป็นลุคใหม
เริ่มเปลี่ยนลุค
เมื่อวานยังไง
่
ทำไมเราถึงต้องรอบนี้แบบว่าเราถึงต้องมาในลุคผมสั้น
อืม เออ
ก็มันเติบโตขึ้นตัวละครมันก็ต้องเปลี่ยนกันบ้างคนเราเนาะแบบว่า
อืม
พัฒนาการแบบมันต้องมีพัฒนาการกันบ้าง
อ่า
อ่า
แต่ถ้าเรื่องจริงส่วนตัวคืออยากตัดผมสั้นอยู่แล้ว
อย่างผมสั้นอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
อ่า
เป็นทุนเดิมค่ะก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาโตขึ้นแล้ว
อ่า
character เขาพัฒนาขึ้นหนูคิดว่าการตัดผมสั้นก็น่าจะเหมาะกับเขาในช่วงเวลานี้แล้ว
อืม
อื
ใช่
มอาแต่พูดถึงคู่เรามันจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันในรอบนี้มันจะต้องมีการแอบให้กำลังใจกันอีกหรือเปล่า
อันนี้ไม่แอบแล้ว
ใช่รอบนี้เราสองคนจะไม่ค่อยแอบแล้ว
อันนี้เป็นการให้กำลังใจกันจริง
อ๋อเวลาการให้กำลังใจของคริสกับการเขาต้องทำยังไง ในเรื่อง เออ
ๆ
เออเออ
อ๋อ การกอด
อันนี้แบบตัวอย่างแบบเบา soft soft soft
example
ตัวอย่างแบบ pilot แรก pilot แรกเออเรียกได้ว่าจากนั้นก็คือแฟนๆได้แบบเต็มอิ่มแน่นอนรอบนี้
พอยตอนแรก แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
อ่าอ่ะแกมาทางฝั่งคู่นี้บ้าง
ครับ
ครับ
เฮ้ยเอายัง
พี่โตพี่เจดว่าไงคะเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ
ครับ
แล้ว
เรื่องของเรามันเป็นยังไงมันทำไมดูจากการแต่งตัวมันดูล้ำเหลือเกิน
ครับ ก็เรื่องของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจพิชิตจันทราครับ ก็ผมรับบทเป็น
Mission นาวี
ใช่ฮะ
เอ้ายังไง
ครับผมก็เป็นนาวีฮะ แล้วก็
เป็นศศิน
ครับผมแล้วก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดนิดนึง ซึ่งแน่นอนละแต่งมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าเขาเนี่ยแหละฮะมาอาจจะเป็นอยู่ในอดีต
อื
ใช่ครับผมคือ
นะครับ
ม
องค์รัชทายาทครับ
น
อ่
เอ
านก็เป็นลูก
า
อ
พญานาคหมื่น
เออ
ท่านคุณขอรับขอรับอื
เฮ้ย เริ่มเลยเหรออันนี้
มเอ้ย
ใช่ก็เป็นเกี่ยวกับพีเรียดครับ แล้วก็เหมือนเป็นภารกิจที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องทำให้สำเร็จ
เออ
ครับ
อืม
แล้วภารกิจนั้นมันจะขนาดไหนคะมันจะต้องแบบแฟนตาซีขนาดไหน
จริงๆจริงๆมันมีครบทุกรสในภารกิจเลยนะครับ เวลาเราจะทำภารกิจภารกิจหนึ่งแล้วก็ภารกิจนี้แน่นอนว่าคุณจะได้ทั้งความ comedy ความดราม่าแล้วก็ความโรแมนติกมันจะอยู่ในภารกิจเนี้ยฮะ
ทั้งหมด
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าในมันเป็น micro series ใน 10 ถึง 12 นาทีที่ทุกคนจะได้ดูอะครับ คุณจะได้อิ่มเอม คือใน 10 ถึง 12 นาทีนั้นอาจจะมีน้ำตาหยดออกมาก็ได้
เออ
อื
ครับ
ม
แล้วเราจะมีเสียงอย่างอื่นรอดมาไหมแบบเช่นอ้า
ฮะ
แบบกรี๊ดเสียง
ฮะ อ๋อ
อ๋อเฮ้ยต้องมีอยู่แล้วเพราะว่า
กรี๊ด
ต้องมีอยู่แล้วฮะเพราะเขามาจากไอ้นี่ฮะอดีต
อ่า
ก็จะแบบเฮ้ย
เออ
ก็ต้องมีอยู่แล้ว
แล้วเราล่ะคะเราคืออะไรเราอนาคตของเขาหรือเปล่า
โอ้ยต้องให้เขาตอบแล้วครับ
ก็เป็นอนาคตอยู่แล้วครับ
โอ้ย น
เออ
แล้วปัจจุบันนะครับ
ะ
ก็เป็นเหมือนกันครับ
อ่านิดนึงนะครับ ครับ
แล้วยังไงคราวที่แล้วคุณก็สร้างประวัติศาสตร์แบบในป่า
อืม
สะเทือนไปแล้ว
ครับผม
รอบนี้คุณจะไปที่ไหน
รอบนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ ใน
เฮ้ยคุณไม่ต้องจริงจัง
อ๋อ
คุณจะไปทำที่ไหนถล่มเหรอคะคุณมา
เออจริงๆแล้วติดตามที่ภารกิจของพวกเราดีกว่าครับเพราะว่า
อ่า
อ่า
จริงๆมันเกิดจากการที่เขามาจากอีกยุคหนึ่งเนอะแล้วมันก็เป็นการข้ามภพมาเจอกันมันก็อาจจะ
มันจะไปที่ภพไหน
เออเออมา พบไหน
แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปเขาไหมเพราะว่าเขามาขอหารเรื่องเราแล้วเราจะไปขอหารเรื่องเขาไหม
เดี๋ยวไปถาม
เขาพบไหนไม่รู้ค่ะเราพบรักเราพอแล้วค่ะเรา
ฮะฮะ
อุ๊ย
เออโอ้ย
มีนัดกันก่อนด้วย
เออยังไงล่ะเขาพบรักแล้วเราพบอะไร
เราพบเจอ
นาน
อะไรอ่ะ
ท่านคุณขอรับ
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยไปหมดแล้ว
เนี่ยแหละตอนนี้เราจะ
อาศัย
ไม่มันเป็นหมวก
ไม่
เขินจนไส้หลุด
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อไม่ใช่นะ
เออ
อ๋อขอโทษ
เราให้เกียรติการสัมภาษณ์นิดนึง
อ๋อ
อย่าขำสิ
อ๋อ มันกำหมัดอยู
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องนี้
่
นึกว่าที่บางหมวกครับผม
สนุก สนุกแน่นอนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบว่ายังไงก็สนุก
ครับ
แต่ค่ะฝั่งนี้เขาบอกซีนร้อนของเขาก็ร้อนแล้วซีฝั่งเราซีนร้อนมันร้อนไหม
เราไม่ร้อนเราเรียกว่าลาวา
อุ้ย
มันจะปะทุขนาดนั้นเลยเหรอ
อุกับ โอ้โห
มันจะมีอะไรไปได้มากกว่าที่เคยเป็นอีกเหรอ
อ๋อไม่มี
โอ้
อ๋อ
อย่า
ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
แหมเราก็เต็มที่ครับผม
ไอ้หรอว่า
เออเพราะว่ารอบนี้
รับรองว่าจะมีได้มีรอยยิ้มในการดูแน่นอน
ครับ
รอยยิ้ม
ขนาดสัมภาษณ์อยู่คุณยัง
เรา
ยัง
มีรอย
ยิ้มแบบ
มีรอยยิ้ม
ยิ้มเลย
ไหนเรายิ้มแบบไหนของพัก
เลย
ยิ้มมุมปากครับผม
ไหนยิ้มยิ้มใหม่
ครับผม
แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นซีนน้ำตรงน้ำตาของเขาบ้างไหม
มี
โอ้โหผมบอกเลยว่าน้ำตาเหมือนน้ำท่วมในเรื่องนี้
อืม
โอ้
คือใน 10 ถึง 12 นาทีที่ควรจะได้ดูอะผมอยากให้แต่ละซีนก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วย
เช่น
หมอน
อะไรอีก
ทิชชู่
อะไรอีก
อ่า
ถังดับเพลิง
อ่า
โอ้โห
อ่าเลย
ว่าพี่ว่าเราอย่าเพิ่งเออมันดับ
ยังลาวาอยู่
ลาวา
ดับลำเพลิงมันดับลาวาไม่ได้นะ
ไม่ใช่ฉีดที่ถอดเสื้อมันร้อน
อ๋อ
อ๋อ
เอาแล้วถังดับเพลิงมาไง
เออ
ก็ฉีดแช่แข็งไว้ไงมันร้อน
อ๋อ
ร
มาก
ครับ
อ แล้วมียังไงอีกคะเตรียมแค่นี้เหรอ
ผมว่าเตรียมประมาณนี้ดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
เทียบประมาณนี้
อ่ะสุดท้ายให้บอกหน่อยสิให้นิยาม ซีรีส์เราหน่อยสิ spoil แฟนๆคนละหนึ่งประโยค
โอเค
เป็นคำสร้อยที่
ก็สำหรับซีรีส์ของพวกเรานะครับมันเริ่มมาจากคำสร้อยคำหนึ่งที่มันบอกว่าความตายตายได้สองแบบครับคือตายทางกายกับตายทางความทรงจำนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ไกลด้วยความทรงจำ
การตายแบบใครสักคนหนึ่งเขาจะตายแค่อย่างเดียวครับ แล้วเขาต้องทำภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ เราก็เลยได้เจอกันครับ แล้วก็มันจะจบยังไงเป็นยังไงให้ติดตามที่ภารกิจพิชิตจันทราของพวกเราครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง
ครับ ครับ
Mission to the Moon ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ครบรสในซีรีส์ของเรานะครับครับ
ใช่ครับ ครับ
ออมโฟค่ะ
มาใครก่อนดี
เป็นไงคะแอปเปิลแอปเปิลรอบ
ค่ะเอาพี่ก่อนเลยอ่ะ
อ่ะ
นี้จะเป็นยังไงคะ
ก็ Apple รอบนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เราเสิร์ฟทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าจะเสิร์ฟ
มาทุกสายพันธุ์
มีกี่รสก็เราคอยดูกันค่ะ
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวเคี้ยวให้เลยค่ะพี่รอกลืนอย่างเดียวพอนะคะ
น่าน
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ะ
สับปะรดปั่นไอแอปเปิล